สาวน้อยชุดสีทองนะคะ สาวน้อยชุดสีทอง โอ้สาวน้อยอ้อนเสาแล้ววันนี้ คุยคุยกับพี่ชาย ดูชุดซะก่อนนะคะ ชุดเลิศมากเลยสีทองอาราม คุณแม่ก็คุณแม่ก็เป็นใจมาก แบบไม่ดึงชุดลูก โอ้ยหนูน่ารักไหมคะ หนูน่ารักไหมคะ โอ้ดูชุด เลิศมากเลย ชุดจากคุณป้าวันนานะคะ โอ้สวยเลิศมาก พี่วาบอกว่าหนูได้ใส่ชุดสวยจังเลย นู่นไปคุยกับพี่วาละ โอ้ โอ้หนูได้ใส่ชุดสวยค่ะ อ้าวคุณแม่ก็ถูเต็มที่เอาคุณแม่คันเนาะ คันค่ะคุณแม่ โอ้ยมุดใต้ท้องแม่เอาท้องแม่ก็ใหญ่ เอา เอาเอา เอา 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 เอาวิ่งค่ะวิ่ง วิ่งค่ะวิ่ง วิ่งค่ะ วิ่งค่ะเออ เออ วิ่งใหญ่เลย มาคุยกับพี่วา หนูคุยกับพี่วาอีกแล้วค่ะพี่วา นี่มาคุยกับพี่ชาย
สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับผม
เอาเอากระโปรงกระโปรงกระโปรงตกข้างนึงแล้วสาวน้อย
สองแม่ลูกนะครับไปสามนะฮะ
กระโปรงตกข้างนึงแล้ว
กำลังเล่นกันนะครับผม
พี่มาโยกโยกดูน้องสาวไอโยกโยกโยกไอโยกโยกโยก
น้องฟ้าก็
สายโยก
ชุดสวยๆจากคุณแม่ใจดีนะครับผมที่มา ขอบคุณให้น้องนะครับผมก็ขอบคุณนะครับ ส่วนน้องฟ้ารุ่งของเราก็ รู้สึกว่าจะชอบมากเลยครับผม
เอาเอา <laughs> ดูทำดูทำสินั่นท่ากบบ่นั่น หนูทำท่ากบแล้วนั่นนะ เอ้ยชุดมันเอียงไปอยู่ ข้างหมดแล้วนั่น เอา อ่าเดี๋ยวให้พ่อดึงชุดก่อนค่ะชุดหนูเอียงไปข้างนึงหมดแล้วค่ะ เออ สาวน้อย ชุดสีทอง แน่นิ่ง สาวน้อยมุดใต้ท้องแม่ มุดอย่างเดียวเลย คุณแม่ก็คัน คุณแม่ก็ท้องใหญ่ ใต้ท้องบวมอย่างใหญ่เลยคุณแม่ อ่ะลูกสาวก็อยากจะอยู่ใต้ท้อง สาวน้อยคนสวยทำอะไรเนาะสาวน้อยคนสวยนี่ ทำอะไรเนาะ เอาแล้วค่ะนอนแล้ววันนี้อ้าว นอนแล้วค่ะไม่ไม่ห่วงชุดเลยนะคะ เอียงไปอีกแล้ว ชุดสวยนะเอียงไปอีกแล้วค่ะ อ่าเดินมาพาลูกสาวเดินมา อุ้ย ชุดเอียงหมดแล้วค่ะ เอา เอียงหมดแล้วชุด <laughs> เพราะว่าชอบอยู่ใต้ท้องแม่เนาะ ชุดก็เลยเอียง